ผมไปฉี่แป๊บ ฝาก safety ต่อด้วย
slash fog นะครับ F O G เหรอ
A few moments later.
ไหนไหนไหน
มาแล้วเอาละเอาละ
มาแล้วมาแล้วมาเยอะแล้ว
เข้า เข้าพี่ active หน่อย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 เวทเวทเวทไอ้ไก่ไปไหนเนี่ย
มาแล้วนะมาเต็ม
หาโนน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 ไหนกองรวมกันแล้วโบโบไปเรื่อยๆทีละนิดไหนกองรวมกันโบเรื่อยๆกินมาทีละนิดกินมากินมามันหลุดมาเยอะนะมันหลุดมาเยอะไหนกองรวมกันและและโบมาเรื่อยๆโบจุดเดียวกับเวทออกนะพี่โบจุดเดียวกับกับเวทออก ไหนมาโบตรงมุมตรงมุมกลางเวทเวทตรงมุมกลางตรงกลางตรงกลางแมสกลางพี่แมสกลางแมสกลางแมสกลางนะแมสกลางเวทตรงกลางเวทตรงกลาง
บนบนบนเลขสองเลขแปดมุดแล้ว
จีไปหน่อยจีไปหน่อยผมไล่
ขุดขุดลุม
ได้ได้ได้คิมจี้ไปที่เหลือกันกันวิสานถ้าอันแท็บถ้าอันแท็บคนนึงอันแท็บคนนึงได้ได้คิมข้าอันแท็บก่อนถ้าโฟลินขวาล่างถ้าถ้าโฟลินขวาล่าง
นี่มันไม่ใช่นี่ตัวไหนวะ
มันดำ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 
มันออกไปแล้วมันหนีออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หาโนนหาโนนที่เหลือทำ position ทำ position ไหนกลับมาโบหลัง
ให้หน่อย
ไหนกลับมาโบหลัง
เอ้าเชี่ยกูตาย
โบหลังวะ
ไปได้ไงวะ
ส
วัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้ผมก็เอาวิสาดเนี่ย มา war ในเซิร์ฟ Landverse Genesis ครั้งแรกครับผม เอาจริงๆอ่ะ ของคือพร้อมหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเลเวลเนี่ยมันยัง เก้าสิบหก อยู่ มันเลยมีแบบหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่พร้อมนะครับ อย่างเช่น Stone Curse ไม่ค่อยติดบ้าง INT ไม่พอบ้างอะไรประมาณนี้ครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ได้เล่นได้สนุกครับ แต่ว่า war นี้เนี่ยเป็น war ที่ผมขึ้น stream แล้วก็ guild war นะครับ เลยบางช็อตเนี่ยไม่ได้อัดมานะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ช่วงครึ่งแรกของคลิปเนี่ยอาจจะมีภาพและเสียงไม่ค่อยชัดบ้างนะครับ เพราะผมอัดมาจาก stream ของผมอีกทีนึง แต่ว่าช่วงหลังครึ่งคลิปไปเนี่ยก็คือจะเป็นปกติและยังไงก็รับชมและฟังให้สนุกครับผม ไปลุยกันเลย guild war เซิร์ฟ Genesis
โอเคถอยมาไหนไหนไหนถอยมาไหนถอยมาสามสองเข้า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 ชั้นสามเข้าชั้นสามกลับกลับกลับชั้นสามนะครับ อ่าไหนไหนไหนที่เหลือปล่อยปล่อยที่ที่กับที่เจสซี่อะไรครับที่ไหนเข้าไปอ่ะเราเราเราไปโพสหน้าวับเหมือนเดิมพี่
ขอขอซับหน่อยได้ไหม
หน้าชั้นสามยังเหลืออยู่นะ
พี่ดีพี่ดีผมไล่โคนตัวชั้นสามอยู่นะ
ต้องต้อง
อุ้ยเชี่ย
มีคน save ไหมมันตีรัวๆนะมันมันตีจะแตกนะที่หินนะ ใจใจ save save หน่อย save หน่อยเราเราไม่มีพีทเหรอพี่ จะหมดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะ
มันมันหักมันหักไม่ผมเข้าครับ
ไปสองตัวสองตัว
ได้ได้เก็บหน่อยเก็บเก็บเก็บห้ามแท็บเก็บเก็บเก็บหน่อยมันมันเป็นแท็บมันอะ
เบียดแข็ง
พอนะ
มันน้อยแล้วพี่ที่หินเดินเดินออกมาได้ไหมเดินออกมาได้ไหม
ไม่ต้อง หินเราเคลียร์หินเราเคลียร์
ที่หินปล่อยเลยพี่ที่หินปล่อยเลยที่หินปล่อยเลย
จับดำแล้วจับดำแล้วจับดำแล้ว
ลงมาเคลียร์วิสาซ้ายล่างทีครับซ้ายล่างหิน
จับดำแล้วจับดำแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
ทำไมพี่
โอ้โหเฮีย
ไปเวทหน้าวับไปเวทหน้าวับใครที่หลุดตีหินที่ปล่อยไปแล้วแล้วใช้ safety เอาถ้าแค่พีทมันพอพี่พีทพีทมันคนเดียวที่จะปูมาได้ ไปเวทหน้าหน้าวับค่อยๆไล่ออกไปนะ
ตรงไหนไล่โบย
save หิน save save หิน save หินให้โดนช่องพี่ save ไม่โดนช่อง save ไม่โดนช่องเฮ้ยมันมันมันอีก
โอ้มันคออ่ะ
อีกคิวนึงอีกคิวนึงมันอีกคิวนึง รับด้านบน
จับดำแล้วจับดำแล้วจับดำแล้ว แต่
ไม่เราเรามีคอพี่เราเรามีคอ
ใช่ครับ
เอาหินมานะเอาหินมานะ อันนี้มันมันพันกันไหมบากู
จับจับให้แล้วจับให้แล้ว
พันกันครับพันกัน
มันมีอีกสีหนึ่งสีฟ้าหน้าตาเหมือนกันมังกรเหลือง
รอรอเล็กรอเล็กผิดวีตัวนี้เล็ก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 เออตายตายตาย
เดินไปเดินไปพี่เติมเติมไปเติมไป ชั้นสามมันหน้าเต็มอ่ะเราต้องบุกงัดออกก็เดี๋ยวต้องส่งไปคอที่หินพี่
ใครโดนใบแดง
ชั้นสามเป็นไงบ้างพี่
น้อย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 ครับ
แล้วหินนะพี่ถึงหินไหม
ยังไม่ถึง
พยายามใส่โล่เดินนะพี่พยายามใส่โล่เดินนะมัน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 โดนแรงนะถ้าถ้าไม่ใส่โล่เดิน
มันการในหินการในหินการห้องหิน
เยอะไหม เยอะเยอะเยอะ เราฆ่าไอ้คนที่มันออกมาในชั้นสามใช่ไหมพี่เรามารวมชั้นสามแล้วฆ่าทุกคนที่
กูโดนเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
คุณหน่อยครับเปิดคุณนะฮะ
นะครับตอนนี้ตอนนี้ดงเราอยู่เลขแปดนะครับดงเราอยู่เลขแปดชั้นสาม
มาเลยมาเลยพี่มามามา พี่พี่พยายาม พยายาม damage เป็นก้อนเดียวกันได้ไหมเวทไปตรงที่ไนท์เราโบอ่ะพี่เวทไปตรงที่ไนท์เราโบพี่มันจะได้ตายแน่ ที่หินที่ที่หินเป็นยังไงตอนตอนนี้มันมันมันน้อยหรือมันเยอะยังไงวะผมผมอยากรู้มันมันมันเป็นสองกิวเนี่ยเราเรากำลังเล่นกับอีกกิวเนี่ยอีกกิวมันอยู่ในหินปะ
ใช่ใช่อยู่ในหินกันอยู่ในหิน
งั้นพี่ต้องเข้าหินเลยต้องต้องต้องเข้าหินเลยพี่ ไหนเปิดทางหน่อยแล้วรอเรียกชั้นสามอีกทีนะพี่เรียกชั้นสามนะอย่าเรียกในหินนะเรียกชั้นสามไหนเปิดพยายามเปิดเปิดทางพี่เข้ามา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  โอ้แรงจับ
ให้เรียกบอกนะครับมีเรียกแล้ว
เต็มหินเลยว่ะ
พี่เรียกถ้าถ้าหน้า warp เริ่มเริ่มบางบอกหน้า warp เริ่มเริ่มบางบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมแท็บตัดตัดตัวเติมให้อยู่
บางแล้วครับบางแล้วบางแล้วหน้าหน้าวับบางแล้วครับมันตามมันตามไหนมันตามไหน
โอ้ยหายเลยว่ะ
ลากไปตีหินได้ไหมพี่ลากไปที่หินได้ไหม
ไม่ไหว
เอาบอสเตะพี่ออกพี่ไปเหรอ
ไม่อ๋ออีโคเวิร์
พี่พี่ตั้งตีสามเลยเพราะว่ามันผ่านบัฟ
อ่าพี่พี่ใครที่อยู่ข้างในอ่ะอย่าขัด introvert ให้ introvert บุกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราตบตบตบตลบอีกทีนึงใครที่อยู่ข้างในพี่พยายามพยายามเอาตัวออกมาหรือว่าหนีให้ introvert กองงัดไออาร์พี่ พยายามพยายามเดินเดินออกมาพยายามเดินออกมาพยายามเดินออกมาให้ได้ ให้เขาเข้าไปสู้กันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาปิดท้ายไม่ไม่ไปไม่ไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันจะเก็บเราอ่ะดิ
ไม่ไม่พยายามเดินออกมาพี่ไม่เป็นไรพยายามเดินเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย มันคอหรือว่ามันมันยังมันมันยังไม่รวมบุกปะ เดินออกมาก่อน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 
มันไม่ตีกัน
มันไม่ตีกันมันพันกัน
มันพันกัน
มันเล่นกันใช่ไหม
ใช่พันกัน
ไม่ไม่แน่ครับวันพุธเหมือนเหมือนเขาไม่พันกันนะวันพุธน่าจะตีหมด เดี๋ยวรอดูครับรอดูผมน่าจะเอาเราก่อน
แต่แต่จากที่สังเกตเมื่อกี้คือมันมันบัฟให้กันอยู่นะ
แต่ผมแอบอยู่ครับแอบอยู่
อ่าพี่ใครอยู่พี่ไหลเข้าหินมาเลยไหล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 มามั่วในหินแล้วเดี๋ยวพี่ดึงดึงให้ได้ก็พอ
มันมันผม
ไหลมั่วในหินนะ
ไม่ไหว
วนนะวนวนเดินลงไปหินอย่างเดียวพี่ไปที่หินอย่างเดียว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 แล้วแล้วอาชีพซับเล่นรอบๆนะไปแล้วไปเล่นรอบๆโบหินภูไม้หินให้ติดหน่อย เรามีพี่เรามีคนเดียวนะที่ที่ โดนอะไรตายเรามีคนเดียวภูไม้หินได้นะพี่ภูไม้หินให้ได้พอแล้วเติมมา ทันแถบแถบชั้นสามถึงหน้าหินนะพี่ไม่ไม่เอาแถบในห้องหินนะ พยายามตีหินไว้พยายามตีหินเรื่อยๆ
ขอขอมาพูม่าให้ผมหน่อย
ตีหินวัดเลยครับตีหินวัดเลย
ตีหินไปเลยตีหินไปเลยพี่ไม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 ่งั้นมันมันไม่จบหรอกเราตีหินเราข้ามเราข้ามไม่ได้นะไม่พอ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย มาดิมึงวัดกับกูมึงวัดกับกูมาดิ
พี่พี่
ไม่มี
มีไอตัวเติมเข้าไปในหินนะพี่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 ไม่ต้องแถบในหินนะพี่แถบชั้นสามอ่ะไม่ให้มันเติมเข้าไปในหินง่ายๆก็พอละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแถบในหินนะผมจะได้ตังค์เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ในหินตีหิน damage ขึ้นไหม damage ขึ้นไหมพี่
ขึ้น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 ครับขึ้น
ตีไปตีไปตีไปพี่พยายามไปภูไม้ได้มีพี่คนเดียวนะพี่
มันอยู่ชั้นสามโลแล้วโลแล้วโลแล้วแล้ว ชั้นสาม
เราเยอะเราเยอะเราเยอะ
ตีไปตีไปตีให้แตกพี่ตีให้แตก แต่ผมบอกกันนะบ้านหลังนี้กัน
ไออาร์ไออาร์เข้าไปเติมประมาณห้าตัว
ที่มันดีอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย
มีกิมคนนึง
อ้าวไม่กิมยิงอ๋อไออาร์
พี่ตะกี้แบกอยู่พี่ตะกี้แบกอยู่
แตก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 
ได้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 
เราเราเรา
การหินการหินพี่การการหินอย่างนี้ไม่ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเวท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 ไปเวทไปมันจมมันจมเวทตายเติมตรงมาเติมตรงมาถ้าถ้ามันโบส่วนมันตายเวทเราแรงเวทเราแรงเวทเราแรง เดี๋ยวที่กินมาพี่รูดตัวหลุดเลยพี่เริ่มรูดเลยเริ่มรูดเลยเริ่มรูดเลยพี่คลิกไอโดนคลิกไอโดน ไหนเติมมาไหนเติมมาเราเรากดธงได้เรากดธงได้เติมมา ฮันขอฮันแท็บคนนึงไปเก็บไปเก็บแท็บให้ให้ให้หน่อยพี่เก็บแท็บให้ไหนที่เติมมาหน่อยพี่ขอคนนึงเดินออกไปเลยคนใกล้ๆคัตเตอร์คัตเตอร์เดินออกไปเลยพี่เดินออกไปที่ชั้นที่ที่ชั้นสามไปไปเก็บเก็บแท็บให้เขาพี่ ให้คนคนของเราเติมเติมมาได้ เวทไปเวทเวทเวทไปเวทไป
เวทเวท
เข้าไปเลยผมผมเคลียร์แท็บแล้วเข้าไปเข้าไป
เข้าเข้ามาข้างใน บี เอส ลุมลุมตัวเดียวกับแดดดี้คิมพี่แดดดี้คิมเลือกตัวไหน บี เอส ลุมตัวนั้นแดดดี้คิมเลือกตัวไหน
เลือกมาเลือกมา
ดูปั๊มปั๊มปั๊มด้วยปั๊มปั๊มด้วยปั๊มด้วยไม่ไม่ไหวเดินออกไม่ไหวเดินออกปั๊มไปเพื่อนไม่ไหวเดินออกปั๊มไปเพื่อน
ที่โบที่โบไหลไปแล้ว
อันโนนเอาอันโนนก่อนปะอันโนน
อโน
อันโน
อโนอโน
อันโนนที่หัวโค้งพี่
วงในวงใน
ขุดให้ขุดให้ขุดให้
จับดำแล้ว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 
วิวิลุมเวทมันลุมเวทมันจูเลยจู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 
ไหลเข้าไป
จูเลยไอ้มันคอมันคออย่าทิ้งหน้าวับอย่าทิ้งหน้าวับเวทเวทเวทไปเวทไปพี่รูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มมันก็หมดเติมแถบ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 อย่ามันคอพออย่ามันคอพอเติมแถบเวทไปอย่าอย่า อย่ามันโบวิอย่ามันโบวิอย่ามันโบวิ อย่ามันโบวิวนเข้าแถบก่อนพี่วนเข้าแถบไหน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 ตามมาโบหน่อยพี่ตามมาโบเป็นตัวตัวไป ใกล้ๆก่อนเอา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 ใกล้ๆก่อน เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
โบแท็บไหลแท็บหลุดแท็บหลุด
อุ้ย
มาสามตัวเนี่ย
เติมแถบไปพี่เติมแถบไป
อันโนนไปไหนอ่ะตายเหรอ
ตายครับหายพี่หาย
ตายเหลือเหลืออีซี่โบ
อีซี่ลุมอีซี่
ไหนไหนไหนพอแล้วพอแล้วพี่กลับ position พี่กลับ position กลับโพกลับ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  position พี่ กลับ position ตรงนั้นเคลียร์ได้ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้ตรงนั้นเคลียร์ได้วิสานวนกันเองให้ได้
โดนกัดอ่ะ
เติมแถบเติมแถบมันดึงมันดึงมันดึงหายเจอมันดึงตรงไหน
ที่มันคอมันคอบนครับ
ไม่รับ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 แถบรับแถบรับแถบรับแถบวิสาถอยหลังไปด้านหลังไหนมาโบขวาบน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 โบขวาบนพี่โบขวาบนรับด้วยแถบวิสาเวทไปเวทเวทไปไหนไปไปฆ่าตัวบางก่อนไหนไปฆ่าตัวบางๆมันก่อน
เวทตรงมุมซ้ายบน
ไปก้อนไปฆ่าตัวบางเวทไปเดี๋ยวมันก็ตายเวทไปแล้วถอยไปเรื่อยๆมีแถบเรื่อยๆถอยถอยไปถอยไปถอยเวทไปเรื่อยมีแถบอยู่ลูดตัวใกล้ลูดตัวใกล้เดี๋ยวแถบให้ถอยถอยไปอีกถอยถอยไปอีกถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆ stack meteor ถอยไปเรื่อยพี่ถอยไปเรื่อยๆชิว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 ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไปพร้อมกันถอยไปพร้อมกันไหนไหนเคลียร์หมดแล้วมาโบไหนมันมาโบไหนมันมาโบไหนมันจะหมดแล้วมาโบไหนมันมาโบไหนมันพี่ ยืนยันเลยยืนยันเลยพี safety ให้วิสานพี่พี safety วิสานเวทกองเดียวกันเวทกองเดียวกัน เวทกองเดียวกันโอเคพอแล้วพอแล้วไปไปไปกันหน้าวัดเหมือนเดิมไหนไปกันหน้าวัดที่เหลือปล่อยเลยที่เหลือปล่อยเลยที่เหลือปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยไปปล่อยไปไหนไหนไหนกลับไปโบหน้าวัดเติมแท็บ ตรงนี้เอาแอดกับ บี เอส ไล่เมนพี่แอด บี เอส ไล่เมนวิชาจูได้จูใช้ safety ช่วยเอาไม่ต้องพูมาพี่
จับดำแล้วพี่พี่ดีข้ามมาข้ามหน่อย
ไออัน
ในหินกลางหินเลยกลางหินเลย
ปล่อยมันไว้เฮ้ยมึงปล่อยมันดมดม
เอ้ยอย่าไปยิงอย่าไปยิง
โทษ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 
safety หินพี่ safety หิน safety หินอ่า safety หินแล้ว
จับแล้วจับแล้วปล่อยปล่อยอย่าไปยุ่งกับมัน
ปล่อยมันดมไปปล่อยมันดมที่เหลือไปไปไป set position เดี๋ยวผมฆ่าให้ ลงเล็กได้ไหมลงเล็ก
พระพระพระแรกคุณหน่อย
เฮียแล้วไอ้ใจทำเกม
พี่กดลงไอ้ใจมึงมึงมาจับดำไอ้ทีนี้ save safety หินไว้นะพี่
โอเคโอเคโอเค
พีท save
พอไล่
เอ้า
ว่าแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียแล้วไอ้ใจทำเกม
หินไม่ตายแบบตาจะบอด ไอ้เฮียเกม
พระรอขุดหินหน่อยเพื่อมัน
วิวนมาวิวนมาพี่พี่ต้องวนพี่ถ้ามันตีพี่ได้พี่ต้องวนพี่วนเนี่ยมันตีพี่วนวนเข้าแถบอ่ะ
เข้าเว็บสาม
แล้วมึงเวท
เฮ้ยเมเทโอเมเทโอมันใส่วิวอยู่เมเทโอ
พี่พี่กลับไปหน้าวับปล่อยปล่อยให้แอดกับกับได้ที่คิมจัดการไปกลับกลับกลับไปหน้าวับ
จับจับไหนแล้วนะจับอีซี่โบนะ
ไปหน้าวับ position เดิม position เดิม position
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
position เดิมพี่ position เดิม position เดิม damage stack ตรงเดิม damage stack ตรงเดิมใครหลุดปล่อยพี่
ตายสวย
ร่วง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ไหนไหนอย่าโบพี่อย่าอย่าโบลูบูอย่าโบมันแถบพังพี่มันแถบพังพี่อย่าโบพี่ไปไปไปกันหน้าวับปล่อยมันติดแถบไปพี่ปล่อยมันติดแถบไป
ลุมลุมจูมันแป๊บนึงดิลุมจูมันแป๊บนึงจูแม่งจูแม่งเลย
อ่ะ เฮ้ยฮันนกฮันนกอย่ายิงพี่แถบมันระเบิดพี่ นกพังแถบเหมือนกันปล่อยมันติดแถบไปพี่อย่ามันอย่ามันอย่ามันเกาะกลุ่มกันตัวสองตัวเนี่ยเออเอามัน
แซมยืมแสนหนึ่งแล้ว
เนี่ยเออมึงจะตายไหมเอามัน
กดเดียวแล้วกดเดียวแล้วข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อยกดเดียวแล้ว
ผมไล่แคปกลับอยู่
ใจเลนใจเลนกันทั้งทีมเลย
กดยาเขียวกันด้วย
จีจีจีไปจีไปจีไป
อย่าลืม buff นะอย่าอย่าลืม buff นะมันจะเบานะ buff บี เอส ให้เขาหน่อย
เออตาย
โรนินอยู่โฮลี่ชาโดนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าเขา
ไหลมาแล้วนะมันไหลมานะ เอ
ใครไหลมาใจ
เออาร์
อ่าใครอยู่ชั้นสามกับห้องหินทั้งหมดเลยครับ
มามามาห้องหินพี่มาห้องหิน
แท็บแค่ถ่วงก็พอ
พยามานะครับ
ผมว่าเส้นหลังไหนพี่แท็บได้ได้นะพี่เส้นหลังไหน
มาปิดปอยครับ สี่ห้าคน
หกนาทีครับผม
ไม่ง่ายมีปัญหา
พี่เดดดี้คิมพี่พี่พี่มายืนซ้ายซ้ายเนี่ยพี่มายืนซ้ายซ้ายเนี่ยเนี่ยมันจะมีพวกติดแถบหลุดอะไรแบบเนี้ยพี่หาตัวจี้เลยอ่าประมาณตรงนั้นอ่ะ
แล้วกูถ่วงเวลา
บี เอส บี เอส บี เอส ยืนยืนจุดเดียวกันพี่แล้วก็เล่นกับเดดดี้คิมพี่ขอขอให้ถ้าเขาตีใครตีคนนั้นก่อนอ่ะแค่นั้นเอง
แล้วกูถ่วงเวลา
ที่ที่ชื่อโกเมซ่าเขาเป็นตัวคอนะ
เดี๋ยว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 ฮัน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 มานี่มามาเล่นกันหลังผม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 จะแลนแลนไม้แล้วผมว่าแลนแลนไม้ดีกว่ามันแคบดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวผมซ้อนหลังให้พี่
ได้ได้ผมจะแถบแลนไม้ยาวเลยจนถึงประมาณตรงนี้
อืมแล้วเดี๋ยวผมซ้อนหลังให้พี่พี่ได้แถบโอเค
ดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่
พี่จี้โกเมซ่านะครับมันเป็นตัวคอของไออาร์เนี่ยพี่นะครับผมได้จี้อยู่
แซมซันดูได้สาม
มามาเต็ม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 มิโนมิโนอุ้ย
เอ้ยใจมึงโดนแถบกูไอ้สัตว์ขอเวทใหญ่ขอเวทใหญ่ขอเวทใหญ่
โอเอ็กอาร์พีใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ไหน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 หลังวับมีมีคนอีกไหมหลังวับไม่มีคนมาโบมาโบช่วยดงวิไหนตามตามมาโบช่วยดงวิเดินถอยเดินถอยหลังไปทีละคน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมไม่เงี้ย
มันมันจะคอซ้ำหน้าวับนะระวังนะมันจะคอซ้ำหน้าปั๊มปั๊มปั๊ม
ผมปิดหน้าวับอยู่ผมปิดหน้าวับอยู่ปิดหน้าวับอยู่
เวทกองเดียวกันพี่เวทกองเดียวกัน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 เวทเวทกองเดียวกันเวทกองเดียวกันมันจะตายแล้วโบสแต็กโบสแต็ก
อยู่ข้างล่าง
โบสแต็ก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 นะโบสแต็กกันนะสแต็กโบสแต็กโบพี่
ขุดด้วยนะขุดด้วยนะมีคนมุด
แล้วขุดแล้วขุดแล้ว
เนี่ยโรเบิร์ตป่ะ กิวมาเตอร์อ่ะ
อยู่เนี่ย
กิวมาเตอร์กิวมาเตอร์ทุกคน
อยู่ตรงนี้
จู่แม่งจู่แม่ง
โบตัวเดียวกันพี่โบตัวเดียวกัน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 นะ
ขุดกิ้วไอ้ยมาตีผมผมขุดกิววาเตอร์อยู่
ที่หินปล่อยที่หินปล่อยที่หินปล่อยมันไม่แตกแล้วพี่มันไม่แตกแล้วที่หินอ่ะไอไอคนไอไอไอคนอยู่ที่หินนะมันจะคอแค่คนเดียวเดี๋ยวมันคอเดดดี้คิมพี่เห็นไหมไหนที่มันพยายามมุดข้างๆอ่ะน่าจะเป็นหัวโดกันกลับไปกันกลับไปกันหลังวะพี่กลับไปกันหลังวะผมว่าไหวแล้วให้ให้ให้วิสานเล่นไปแถบหลังวะไหนโรนินมันจะมาคอนะพี่เห็นไหมอันโนนอ่ะ
มาโรนินมาโรนินมา
เอ็นเซฟตี้หิน
เยอะจังวะ
วิสานวิสานมายื้อหินหน่อยได้ไหม
ผมดึงดึงตามทางให้อยู่กำลังไปกำลังไป
ที่หินมันเยอะไปว่ะพี่ผมว่าเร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 าต้องโบหินทีนึงได้ไหมโบโบหินออกออกไปทีนึงโบโบหินออกออกไปทีนึงพยายามหน่อยพยายามหน่อยแม่งเยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะสัตว์ขอเวทขอเวทที่หินแรงๆขอเวทที่หินแรงๆขอเวทที่หินแรงๆไหนมาโบหินเลยพี่ safety หินไว้ safe safe safety หินไว้นะ safe safety หินไว้นะขอเวทขอ damage stack ที่หินเลย damage stack ที่หิน safe safety หินได้ safety หินได้ damage stack ที่หิน damage stack ที่หินไอ้ใจวนหน่อยใจมีแถบตั้งเยอะวนหน่อยวนหน่อยวนหน่อย อย่าให้มันคอนะเติมเติมแถบรอบๆเลยพี่หันแถบหันแถบเติมเติมแถบรอบๆหินหน่อยเติมแถบรอบๆหินหน่อย เติมแถบรอบๆหินหน่อยพี่มันมีพีคคนนึงนะพยายามจะพูม่าหินระวังด้วยมันพูม่าติดไหมนะมันมันมันพูม่าติดนะระวังนะ กดคอซ้ำได้ไหมแซมสันกดกดคอแซมสันกดคอใครอยู่ข้างในกดสไลด์คอหน่อย
กดอยู่พี่กดอยู่กดอยู่
safety safety หิน safety หินคนนึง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 
มันพูม่าหรือเปล่าวะ
คอไม่ได้นะ
มันพูม่ามึง safety ไปไปไปมามาช่วยทีมาช่วยทีปั๊มหมดแย่แล้วพี่จะแตกจะแตก
แตกแน่
ไปที่หินไปที่หินไปที่หินขอร้องไปพูม่าหิน ไป safety หินได้เร็ว
โดนลุม
ไป safety หินไป safety หินไป safety หินโคนมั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 นนาทีเดียวนาทีเดียวโบหินเลยมึงอัดหินเลยแล้ว safety ได้
เย็ด
อัดหิน
แม่
แม่บ้านแตก